พี่สมบูรณ์ซ้ายมือเนี่ย ที่ ที่มาแล้วนะครับถ้ายังไม่ได้เซ็นชื่อแล้วก็ประชุมนะครับวาระที่หนึ่งเรื่องประธาน แจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับก็ยังไม่มีนะครับขอให้เราเปิดด้วยนะครับ หน้าที่หนึ่งนะครับ ค่อยผ่านไปนะครับ หน้าที่ สามนะครับ ครับเชิญครับ
คือหมายความว่าเอ่อมันรวมทั้งค่าเครื่องปรับอากาศแล้วก็จริงๆมันมันสูงกว่านี้ รวมเครื่องส่งเครื่องเสียงอะไรสูงกว่าแต่ว่าเราเอาเฉพาะเอาเรา
ครับขอบคุณมากครับ หน้าที่สามนะครับ มีท่านใดส่ง ครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมขอมติที่ประชุมรับรองรายงานการประชุมครั้งที่แล้วโปรดยกมือด้วยครับ
ขออนุญาตท่านนายกค่ะ
ครับ
ขออนุญาตท่านค่ะ ก็ให้เป็นข้อสังเกตว่าที่ประชุมนี้จะให้มีผู้เข้าประชุมด้วยหรือไม่ กับประเด็นที่เมื่อกี้ ก็เติมเต็มในส่วนที่ท่านผอ.องอาจเติมเต็มว่าอีกส่วนหนึ่งใช้เงิน หน้าสี่ควรจะมีผู้ตรวจรายงานการประชุมก็คืออาจารย์กมลนี่แหละค่ะ ใส่ตำแหน่ง
ตั้งคณะกรรมการบริหารสมาคม ผู้ปกครองครูและศิษย์เก่าอนันต์ไร่ขิงวิทยา จะมีอีกอีกอีกด้านหนึ่งนะครับที่ต่อจาก รายงานความเรียบร้อยนะครับ ในการจัดงานครั้งต่อไปในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ เอ่อ จริงๆแล้วคร่าวๆเนี่ยสมาคมของเราเนี่ยวัตถุมีอะไรเนี่ยเราจะได้เรียกระดม สรรพกำลังของเราทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีรายได้เข้ามาแต่ไม่อยากให้เรา
มากเกินไปมันเหนื่อยเหนื่อยในตอนตอนจี้บัตรนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าปีนี้ถ้าเป็นเออครั้งนี้ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้อยู่ในราวๆสักสามร้อยตัวก็พอแล้วเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยด้วยแล้วก็จัดแบบสบาย